งานสแกน RFID เพื่อแสดงรายละเอียดของตัวแพะนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอ่าน RFID นะครับ เป็น RFID reader นะครับ แล้วเราก็จะมีแท็กตัวนี้นะครับผม เป็นแท็ก 125K นะครับผม ก็คือจะใช้แท็กแบบไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นจะใช้แท็กที่เอาไว้ติดกับหูสัตว์ก็ได้นะครับ ที่เป็นความถี่ 125K นะครับ ก็อันนี้เรามีตัวอย่าง 2 ตัวนะครับ ที่เราเพิ่มลงไปใน database เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองกด connect นะครับไอตัว RFID ตัวนี้นะครับ เราทำการใช้ตัวArduino นะครับ เพื่ออ่านตัว RFID แล้วก็ส่งผ่านบลูทูธมายังตัวAndroid นะครับอันนี้เรา modify เองนะครับ แล้วเราก็วิธีใช้ก็คือเราก็กด connect ไปก่อนนะครับ connect ไปที่ตัว Bluetooth พอเรา connect ไปแล้วเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราจะอ่านแท็กตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นมันจะมีค่าของแพะหนึ่งตัวนะครับ เราลองเอาไปสแกนนะครับ โอเค พอเราไปสแกนสังเกต มันก็จะมีตัวข้อมูลของตัวแพะออกมาเลยนะครับ ว่าเป็นรายละเอียดแบบไหนบ้าง ก็คือเป็นชื่อเขายาว เพศผู้ เป็นแนวผสมพันธุ์ ปีอายุ แล้วก็อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็วัคซีน ทีนี้เราจะมีแท็กตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นต่างกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราลองเอาไปสแกนนะครับ สังเกตถ้ามันขึ้น receive tag ก็คืออ่านค่าได้ ค่าส่งมาที่นี่เรียบร้อย ตัวชื่อ gender แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็จะเป็นของตัวแท็กของตัวนั้นๆไปนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ